สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกคนมากินข้าวนำกันพี่น้อง พอต้นกล้าคือการพี่น้องกินข้าวอยู่ทุ่งนามื้อนี้
กินข้าวกับหยังเด้เนาะ
ครับปลาทูแจ่วปลาแดก
กินข้าวเหนียวว่ามื้อนี้
โอ้
ข้าวเหนียวมันนี่หิวข้าวเนี่ย
ปลาเหล็กสอง
ข้าวเจ้ามันทั้งซุป เขาอยู่ข้างป้าบักตัว มันลงลูกกะ
ปลาบักถั่วปลาบักแตงบ่
บรรยากาศกำลังดีๆยามเช้า
ให้พี่น้องเอาเลยจับกล่องให้มึง
แม่น้องอันนี้ไปตากล้องให้เพิ่นเด้อแม่น้องอันนี้ก็นั่น สิรีวิวสวนมักแตงมักถั่วแม่น้องอันเนยนี่แหล้วนำเนาะ
ตายให้ ตายตัวเบิ่งนะ
นี่มักแตงแม่น้องอันเนยเด้อปลาลุงเอ้ย มีสองแถวเลยดอกไกลได้นี่สุดพุ สุดพายสุดพายสองแถว
ตายย่างเบิ่งแล้ว
กำลังเป็นหมาก กำลังเป็นหมากหน่อยมักแตงขาวหวานกรอบแซ่บ ดอกพางละลายนี่ แตง เห็นก็เป็นตาหยางเนาะ เป็นหมากแล้วบักแตง นี่ก็อยู่ไฮ่อยู่หน้าเนาะ แม่น้องอันนี้ไปตากล้องให้มาต้นกาเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นนี่ นี่ก็สวนบักถั่วแม่น้องอันเนยทางหลังก็เป็นป่าบักถั่ว ถั่วก็มีหญ้าขึ้นหลายดอกมันมีเวลาลกพี่น้องเอ้ยดำไร่ดำนาเนาะ มันมีเวลาลกหญ้าลกอะไรหยัง ปล่อยไปก่อน ย่างมึงมักแตงก่อนว่ามันเป็นหมากลายหรือหมากหน่อยเนาะ สวนหมากแตงนี่ก็ มีหมากแตงจริงก็มีได้ปลูกนะหมากอื้อก็มี แม่น้องอันเนยปลูกไปนี่ โอ้โหหมากใหญ่เติบปะลุง นี่ นี่ หมากนี่ก็ได้ นี่หมากน้อยกำลังเปลี่ยนลายเด้อลายลายลาย เป็นนี่ก็พอ ขาวอยู่พอหมากแตงพอ
มีสติเมื่อตัวไทย
ลาโถ ทางพวกก็มีพวกแมนเบิด ประมาณน่ะอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายนี่หมาก็ หลายเลยของมันกำลังเป็นดอกนี่ค่ะ เป็นดอกเป็นหมากนะหมากกกมัน น้องสลาพาเฮ็ดทางใดเนาะ แต่เช้าเพิ่นยังบ่มาจักได้หน่อยได้หลายส่ำใด แต่เช้าเพิ่นยังบ่เห็นมาเลยปล่อยให้บ่าวต้นกล้า กับบ่าวเติกบ่าวตายเพิ่นลกกะเนาะ3คน ยังบ่มีผู้ใดมัดเพิ่นดอกลกกะก็ได้ แม่น้องอเนยฮะก็เอามาส่งข้าวเพิ่น สวนมักถั่วน้ำพายข้างลุ่มก็สิเป็นน้ำพายเนาะ โอ้ยหญ้าลายแม่น้องอเนยก็ทนบ่ไหวเด้อ น้องอเนยก็ดึงหญ้านำ ดอกกระเดียน หญ้าขึ้นมักถั่วแม่น้องอเนยเบิดแล้ว ขึ้นมักถั่วแม่น้องอเนยเบิดแล้วเนาะ มักถั่วนี่พันธุ์ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย มักถั่วพันธุ์นี่นะหมากใหญ่ๆแบบซำนิ้วก้อยนิ้วก้อยหมากอ้วนๆเบ่งๆเขียวๆหั่นเด้ กรอบหวานอร่อย พันธุ์นี่นะ นี่ก็ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยมันแดดมันน่ายแล้วมันนี่ ก็มาแดดแต่เช้าซะเนาะมันนี่เนาะ มันสิมาแดดแต่เช้าแต่ว่ามันนี่นะ หมักแตงก็กำลังอันเป็นหมากแบบบ่ใหญ่ปานใดของหมักแตงแบบใหญ่ได้นี่นะ หมากกำลังน้อยๆนึง ประมาณ5-6มื้อพุ่นแหละจังสิใหญ่
ยังน้อยอยู่
ว้าเบิ่งน่าอยู่น่ากินเพิ่น มีปลาทูกับแจ่วปลาแดกบ่นี่ ไปตะกินเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
ปลาทูกับแจ่วปลาแดกข้าวเหนียว มากิน3คนเนาะ
ของโปรดได้ปลาทูเนาะแซ่บแฮงครับแฮง
แซ่บบ่
แซ่บ
เดี๋ยวพูดว่าชี้มือไผเฮ็ดเนี่ย
แม่น้องอเนยเฮ็ด
อืม
น้องสละเพิ่นยังบ่มาซ้ำ
ข้าไปหาเฮ็ดบ่ทันมาพี่น้อง
ถ้าบ่มีผักแก้มก็เอาเลยเด้อ ใบแดง บ่ได้ <laughs>
แซ่บๆนัวๆเนาะ กินแล้วก็โลกาต่อ
เราพาลูกกาต่อไปละ
ข้าวเช้า ข้าวเช้า9 โมงแล้วได้นี่
เขาสวย
ข้าวสวย <laughs> 8:30แล้วประมาณ9 โมง 8:30
หยุดโลดหยุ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 ดโลดพอละ
ตอนนี้กำลังลกกาพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวแล้วเขาก็มาลกกาต่อเลย แม่เนยเป็นคนมัด พ่อตายเป็นคนลก
สบายดีพี่น้องมาน้องกันได้กระมัดกะคือเก่าเนาะอยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่ายังบ่แล้วดำไห้ดำนา
แม่น้องเนยเห็นหน้าลายธงเลย แล้วดูอะไรโอ้ยบ่แล้วธงนี้ยังไปธงอื่นอีกบ้าน นี่อีกสองธงโอ้ยบาตุลกายยอมเลย
เฮ็ดไปแล้วพี่น้อง
ยอมใจเลย มือแนวเห็ดพี่น้องขั้นแล้วหน้าจักเห็ดยังเนาะมือแนวเห็ด
แม่นก้าเฮาบัดเรือบัดนี้เฮาก็ไปดำไปแล้วเสียดายเนาะแล้วสิปล่อยไว้ก็เสียดายมัน
แม่น
ดำ ทำก็ ได้เกี่ยวปูน
แล้วหน้าจักเห็ดยังพี่น้องจักสิหาเงินแนวใดเลยเฮ็ดหน้าต่อไป เฮ็ดหน้าแล้วว่างเก่า เฮ็ดธงเดียวกะ เลยหลายธง แล้วหน้าเขามีแนวเฮ็ดแนวหาพี่น้อง เฮ็ดนาเป็นอาชีพ อาชีพเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย
ก็เช้าแล้วมื้อนี้เลยเนาะ
ตาแนมเบิกผู้จัก
เมื่อวานลูกกาได้ตาหนึ่งพี่น้อง
ฮะ
มื้อนี้กำลังลงลูกตาใหม่
แนมเบิ่ง
ตาที่สองบ้านได้ตาหนึ่ง ตาหนึ่งกับบนละทันแล้วคัก หญ้าก็หลายหลายพี่น้อง
มัดก้าก็เรื่องหยานำ
เมื่อวานเฮงก็หลายกว่านี้เมื่อวานนี่ ตานี่ถือว่าบ่หลายปานใดอยู่ใครอยู่ เมื่อวานนี่หญ้าหลายแห้งแห้ง หลายแห้งอีหลีหญ้านะ จนคันเลือก สามเลือกหญ้าโลกานะ หญ้าหลาย
ปวดมือปวดมือ
กาก็พอดีดำพี่น้องบ่ใหญ่บ่น้อยพอดีดำ พอดีคัก
กาพี่ดามไม่กาเนาะเลย เดี๋ยวอุ้มทุ่ม
กาตาลุ่มน้อยกาตาลุ่มยังน้อยกว่านี้เลยบ่โลกพี่น้องเลยโลกตานี้ก่อน มื้อนี้เช้าสนีป้าไปหาเห็ดพี่น้องกับน้องนาดกับน้องคำ ฉันมาโลกกาได้เพิ่นยังไปหาเห็ดบ่ทันมา หาเห็ดปวกพี่น้อง มื้อเช้านี้ก็ได้เห็ดปวก เมียจื้นเฮ็ดปวกหลายเติบเด้เนาะ
เห็นตาเห็นแล้วเห็น
เออเมียจื้นเฮ็ดเต็มตามื้อเช้านี่โอ้ย ทำไมมาต้นกล้าเป็นน้ำเมียจื้นได้ถ่ายอัดคลิปมาพี่น้องเบิ่งแล้วมื้อเช้า ต้นกล้ามาลกกาซับ ศาสนีปลากับน้องนัดหาเฮ็ดจักไปทางใดจักไปโคกใด จักสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปสองคนเพิ่น น้องนัดก็ไปอีกคนละทางน้องนัดก็ไปโอ้บ่แม่นน้องคำนะ <laughs> น้องนัดไปกับ ศาสนีปลา น้องคำเพิ่นไปกับบ่าวต้นกล้าบ่าวต้นกล้ามากปลาซับ ไม่มาลกกะ แต่เพิ่นหาเลาะทางใดน้องคำก็ได้ พามันลกกะพี่น้องยันบ่มีกาดำนาบ่อื่น บ่อื่นตั้งต่อดำและบ่อื่นมื้อนี้ก็ตั้งต่อลกพี่น้อง มือก็ดำอย่างเดียว แล้วไว้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่แล้วจักเทื่อ
เดียวทำต่อจะหลายคนก็แล้วไว้เนาะ
แม่น
ซอย
ผู้นึงลกผู้นึงดำพัดเมื่อยพี่น้อง มันลกกับดำลกนำกันดำนำกันพัดคือว่าม่วนแน่หลายคนมีคนโคพี่น้อง ลกผู้เดียวบ่ม่วน จิลี บ่ตานไปใช่ว่าบ่ตานนี่ เพื่อเจ็บท้องไปท้ายเบา กินมาข้อลาย เมื่อวานนี่ สดเต็มบ่วงเลย บรรยากาศครับพอดีพอดีพี่น้อง บรรยากาศพอดีอบอุ่นบ่ร้อนบ่หนาว ตะเว็นขึ้นสูงแล้วพี่น้องแต่ว่ามันมืดครึ้มนำจักหน่อย จะร้อนๆอยู่ มืดครึ้มพ้นพี่น้อง มื้อเช้าตก 2-3 เมตร ตกพอกระเทือนพ้นกะ ตกแห้งก็บ่ตกได้ เดี๋ยวน้ำหน้าให้หน้าก็แห้งบ่มีน้ำดำอีกแล้ว คันเป็นแบบนี้ บ่ตก 2-3 มื้อ น้องตาลถือเสียมมาเลยพี่น้องจะมาแต่ไส มาแต่ไสนะ แต่ยิงกระต่าย อย่าเอาลาบเด้อ สำหรับคลิปนี้เขาจบเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
เห็นแต่คอปิดไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบาตุนกาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมาต้องก็สิได้แนม
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องออนทัวร์สตูดิโอนี่พี่น้อง
เห็นแต่คอปิ่นไปปิ่นมา
สบายดีพี่น้อง
เห็นกระโตเห็นแต่คอโต